กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่จื้นจักเป็นเฮ็ดหยังในสวนเนาะไปเบิ่งไปชมนำกัน ป้ากกขาคือใหญ่แท้เนาะ กกขาสูงเลยจนถ่วมหัว
แม่ก็ว่าเพิ่นบ่เป็นแล้วเอาเสียมมาสวนเนี่ย ขิงนี่มาปลูกสกตาปลูกสะขุแล้วน้ำบ่ไหลตายเบิดเน่าเบิด
ให้ใช้เจ้าจะปลูกอีกคิงนะ มีเท่านี้
อืมตายเบิดเนี่ยมันกำลังเป็นน่ะพ้น
โอ้ย
โตขึ้นมาหรือว่ามันเน่านี่นะนี่แม่บี้ถิ่มเบิดนี่
อื ม
มันใส่อันกระตา
โอ้ยหนาวเบิด
มันใส่อันนี้มันหลุดตาย
อืม
แล้วมาใส่นี่จักสิย่างลายปานใดแล้วนี่ ย่างก็เอาบ่ย่างก็อย่า
ปลูกคิงหน่อยพี่น้องคิงหน่อยที่เราใส่ป่นใส่แจ่วมันหอม
นี่หากอันนี้แม่จะมาปลูก
ลิเอาว่าแม่นหรือใส่บนหัก
ใส่เบิดนี่แม่จะปลูกเบิดนี่แม่
โอ้เหงาเดียวไปเลย
ปลูกไว้นี่ เผื่อมันเป็น
แม่น
ยามนี่มันก็อยากปลูกยากแน่ฝนตกมันบวม ผักหอมก็ยังหากะขึ้นมาหนองมาแนง
อืม แม่นผักหอมมันก็ปลูกใส่โถไว้คันปลูกต่ำบัดน้ำมันเสะ
ก็พอได้บ่ได้ มันเห็ดเล็กหน่อยก็พอบ่ได้ซื้อหมู
แม่น ใส่พอดีหอมนี่ก็ขิง
เด้ขี้กะหากะแตกหน่อขึ้นมานี่
อืม
ได้ขู่หน่อยนี่มันกะ
กูแตกบ่
แตกอยู่ข้างทางนี้
อืม
สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี
มาคุ้งแม่ใหญ่จืดมึงดูพี่น้อง
อืม
มาคุ้งเพิ่นปลูกไว้นะเฮาคิดว่ามันสิบ่เป็นแล้วได้นี่นะ เตี้ยเลยนะแม่
ตายบวมบวมน้ำตายกะลายเลยเด้นี่
โอ้
ตายเหงาแล้ว
หักตกก็คือสิบ่หลายมื้อบ่จักเลยแนวใดบ่ตายยังแค่ตัวเป็นหมากน่ะเนาะ
ทั้งวานนี่แหละ
งามอะลี
ผักบัว
อืม
ป้าป้าก็จะไปหาคนอื่นก็ได้ลูกเอ้ยป้า ไปคนอื่นก็ไปที่ลูกพากันไปที่ พากันไปไปไปคนอื่น สิเอาดอกมาห้ำกินข้าวแล้วเลย
ปะ
อืมตัวใหญ่เราไปเลี้ยงงัวกับยาเล่า
แม่แก้มบุ๋มเพิ่นเก็บเอามาเคือเด้แถวยอดปะนะ
ถ้าว่าแต่มาเกลือมาขิกก็เอา
อืมเอาแล้วนะเพิ่นเอาพวงพริกสู้ขุงอยู่แล้ว
เอามาเกลือเมื่อเนียนก่อน
หั่น ผู้ทางในก็มันมีก็มันเขียบนะ
สบายดีป่ะลุง
เอาโลดเอามาหาเนียนนะเฮาก็บางทีบ่มีหยังกินเฮาก็เอาเนียนคือกัน
อืม กินเละแล้ว
ก็แซ่บได้แม่น
เนียนเถอะหน้า
อันไหนได้ขาได้บ่อยากเอาบ่
ค่ะบืด
มีอยู่บ่
ป้า
ฮะ
ค่ะ ทางถึงเป็นรถไทย
เว้าอะไรกันได้
อืมมันหลาย้
โอ ปลูกในรังเงินนะ
ลายโพดมันลายโพดมันหก
<coughs> อืม เบิ่งหมดแดงไผ่ครบซะเด้อ
แตงไทยก็ลายได้
แม่น หมดแดงไผ่ก็หลาย
มากแล้วนี่แหละพี่น้องเห็นยังกับมานั่น
แม่น เฮาบ่ได้ไปหาอีหยังเด้หน่วยใหญ่ๆน่ะเด้มาพริกอันนั้นน่ะ สามสี่ หน่วยบ่ ทางในน่ะสิได้เด้
อยู่ในบ่
หาเด้นั่นน่ะนั่นแนมไปก็เห็นน่ะมักพริกพ่นกกน่ะข้างเงามาเขียบน่ะ
สามหน่วยกับพ่อเล็ก
อืม หน่วยใหญ่เด้ เว้นใส่ลาบเท่าเนาะแม่นต้องหอมเปน
น่ะผักกาดนะก็เป็นผลแบบเอา
อืม
มีหอมเปรย์หอมแผ้วทางแกเบื้องนี้เด้อนี่หอมแผ้วเห็นบ่
โอ้ผักกะเพราก็มี
อืม นี่หอมแผ้วข้างทาง
อืมกกแม่หรือกกผู้จะหักยอดออกแล้ว
ผู้ใด
นี่แหละกกนี่น่ะ
ยอดจอง
ฮะ
สิเป็นต้นแม่แหล้ว
โอ้มันได้พันธุ์มาคักเลย จำก้อมจำแก้มนี่ก็เป็นหมาก น้องกิกกี้กำลังสิเฮ็ดอัน คนกะทิเนาะ
สบายดีปะลุง
อืม
น้ำตาลลงไป
น้ำตาลสอง สอง เพิ่นก็ว่าน่ากินอะไร อืม น้ำตาลสองบวงชูรสเด้ เอาลงไป อืมฮึ กิกกี้เป็นซีเมอร์ได้นี่เนาะ อืมยัดไป เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย คนตอนนี้ก็คนบ่ได้ใส่น้ำมันนำบ่ล่ะ เออใส่น้ำกะทิบ่ เทกะทิน้ำกะทิลง อืมโอ้ยคือหอมแท้ หอมอะไรได้นี่ อืม อืม เด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นข้าวปุ้นหรือเป็นอีหยังเนาะมาเบิ่งนำมาส้มนำกันเด้อน้องกิกิมันคนๆตอน หมอกกระทะจนสิเต็มเลย เมื่อวานนี้เขาได้อันที่เราได้บักลายเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้พ้นบ่ตกมื้อนี้ น้ำกระท่วมแล้วก็ลงเลยพี่น้องเอ้ยท่วมแป๊บเดียว น้ำกระท่วมบ่หลายดอก ท่วมมาสองมื้อถึงมื้อบ่จักบ่ฮอดสองซ้ำท่วมฮอดแม่นน้องอเนยดำนาแล้วก็ลง เคยท่วมทุกปีดอกเนาะ
ปีละเทื่อ
แม่นเคยเก็บจิหล่อปีละเทื่อ เก็บกี้เก็บม่วนบ่จิหล่อนะ
ม่วน
ฮะ
ม่วน มันอยู่หลายโตปะลุง
อื
งาหนึ่งสามสี่โต
ม อืม
จิหล่อมันหลาย
อืม ขัวจนหอมเข้ากันพอแล้วนี่เนาะ อืม อีกบ่ ป๊อ <laughs> จนเบิดเลย คนบัดนี้อาจจะมันๆพอแหละ กะทิได้ที่พอแล้วจั่งสิได้ปรุงเนาะพอดีมันเข้าเข้ากัน ปลาจักโตลอย
สองโต
สองบ่ โอ้ ปลาสองโตพอดีมันกะทิกับของมันใหญ่นะ ทำสิแซ่บแล้วนะ อืมฮึ กิกกี้เป็นคนเฮ็ดพี่น้องมีหยังแหน่เนาะน้ำมัน
น้ำนี้บ่
อืม
หอมแล้วก็กระเทียม กระเทียมแล้วก็ใบมะกรูด
อืมมีใบมะกรูดพร้อม
ตำใส่ แล้วก็หัวข่า
ค่ะ
พริกปะลุง มะเขือ
โอ้โธ่ มีตีนไก่พร้อมอืมเป็นตาอั่น แก้มบุ๋มบ่มีแขวสิลุยแล้วบัดนี้ อืมตาแซ่บอีหลี นี่ฮะต้มตีนไก่พี่น้องเอ้ย ต้มตีนไก่ใส่แล้วก็ข่าอ่อนเนาะแซ่บๆหอมๆ อืมกะทิได้ขาวๆ อืมเอาอันตักอันนี้ใส่บัดนี้เลยกิกกี้มันกำลังสิตักลง อืมโอ้จับเทนั่นน่ะแหละอืม อืม กิกกี้เลยหลานสาวเฮ็ดกินก็เป็นนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเป็นเบิดแถมดุอีกเด้อ ดำนาก็ไว อ่ะคนแบบนี้เลย
เรียบร้อย
คนให้มันเข้ากัน อืมให้น้ำมันนั่น กะทิมันเดือดจังหน่อยแล้วก็ ได้ที่แล้วก็เราก็สิได้ปรุงเนาะ ปรุงมาซีมเบิ่งบ่พอยังจังหวะกันใหม่ <laughs> เอาน้ำ อืม อ่าคือเข้มข้นแท้ๆค่อยคนเลย
อืม
ให้กะทิแตกอิหยังพู้นแหละได้ที่เพิ่นเราจั่งสิได้ปรุงเนาะ อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากน้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ มากินนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย ทุกคนเนาะที่เขามารับชมน้องคำกันเนาะมากินนำกันเด้อ อืม สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
อืม
บ๊ายบาย